ถ้าเพื่อนของคุณชวนคุณเล่นเกมดบดลแล้วคุณกำลังสงสัยว่าเกมนี้มันเหมาะกับคุณหรือเปล่า เราขอให้คุณดูคลิปนี้กับ 3 นาทีรีวิว เอาล่ะเริ่มได้ ผู้เล่นเกมนี้จะถูกแบ่งออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งฆาตกรเป็นผู้ไล่ล่า ส่วนฝั่ง Survivor เป็นคนวิ่งหนี ถ้าคุณมากับเพื่อน ผมแนะนำให้คุณเล่นเป็นฝั่ง Survivor
แล้วก็ใช้ไปเถอะโปรแกรมแชทนั่นนะเพราะ dev ไม่เคยจะแบนมันสักที
แบ่งหน้าที่ของคุณกับเพื่อนให้ชัดเจน ใครสมาธิดีก็จงไปปั่นไฟซะ
แล้วคอยดู skill check ให้ดีล่ะ เพราะมันจะดังขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ส่วนใครที่เป็นนักกีฬาวิ่งเปรี้ยว ก็ให้ไปเปรี้ยวหา killer ซะ เพราะเพื่อนของคุณจะได้ปั่นไฟได้
ถ้าปั่นไฟเสร็จแล้วก็รีบๆไปเปิดประตูซะละเพราะประตูเกมนี้เป็นระบบอะไรก็ไม่รู้ เปิดเร็วกว่าเต่าคานนิดเดียว
เปิดประตูได้แล้วก็รีบๆออกไปสิโว้ย แต่ถ้าคุณเหลือคนเดียวในเกมและไฟยังปั่นไม่เสร็จก็อย่าได้น้อยใจไป เพราะเกมจะมีท่อให้คุณหนีออกมาได้
No! No! No!
ถ้าคุณเบื่อกับการวิ่งหนีแล้ว ให้คุณลองไปเล่นเป็นฆาตกรกระหายเลือดแทน ออกไล่ล่าเหยื่อของคุณอย่างโหดเหี้ยม
อยู่ไหนกันวะ
โอเค แรกๆคุณอาจจะยังเล่นไม่เก่ง แต่เล่นไปนานๆเดี๋ยวคุณก็กลายเป็น pro player เอง
A few moments later.
เฮ้ย แต่ฉันไม่ได้หมายถึงโปรแบบนี้เว้ยไอ้หยอย แขวนเหยื่อของคุณให้ครบ เพื่อทำให้ Entity พอใจ แต่ถ้าคุณไม่พอใจใครก็จัดการโมเลมันซะเลย พบกับสังคมคุณภาพเยี่ยมที่ทุกคนต่างเป็นมิตรต่อกัน เกมนี้คุณไม่จำเป็นจะต้องสนใจระบบ rank เลย เพราะระบบ rank มันก็ไม่เคยสนใจคุณเช่นกัน ไม่ต้องกลัวเลยว่าคุณจะเล่นเกมนี้นานๆแล้วเบื่อ เพราะ dev เกมนี้จะพัฒนาสิ่งใหม่ๆออกมาให้คุณตื่นเต้นอยู่เสมอ โดยเฉพาะ bug
I think we did a pretty good job so far.
และนี่คือเกมดบดลใครฟังจบแล้วสนใจก็อย่าลืมซื้อเกมมาเล่นล่ะ ส่วนใครสนใจช่องนี้ก็กด sub ซะ สนุกกับการเล่นเกมนะทุกคน สวัสดี